ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ร้านข้าวเปิ๊บล้มยักษ์ค่ะ ดูกันเลย
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวที่นี้ร้านนี้นะคะ ข้าวเปิ๊บล้มยักษ์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เมนูนี้ เห็นว่าจานใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะห้าสิบบาทเอง เดี๋ยวเราเพิ่งกินข้าวเช้ามาก็ จะเอาถ้วยเล็กมาแบ่งๆนะคะ แล้วก็ที่ร้านก็แนะนำอันนี้นะคะ ข้าวพันรวม แบบนี้กับก๋วยเตี๋ยวกาบหมากเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
อ่าเริ่มแป้งเริ่มสุกก็
แล้วก็พันค่ะ
อ๋อ ก็พัน ก็แป้งนี้จะเป็นอันเดียวกันกับไอ้ข้าวเปิ๊บล้มยักษ์นะคะ
เป็นอันเดียวกันแต่ปรุงรสค่ะ
อ๋อ
ข้าวเปิ๊บล้มยักษ์ค่ะ
โอ้ ตายแล้วมันใหญ่มากค่ะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่
ตกใจเลยจริง
หนักมากค่ะ
เทียบกับจานนี้ดูสิ
โอ้ย
ลองดูสิ
ดูสิคะ
อ่า
มากค่ะ
นี่
ยกทั้งถาด
นี่
ใหญ่มันยักษ์เลย
อ่า
ๆ ใหญ่กว่าหน้าพิมพ์อีกเลย
ใช่ใหญ่กว่าหน้าพิมพ์ฝ้ายเลย เป็นแป้งแบบแผ่นใหญ่ๆกลมๆ แล้วก็มาห่อวุ้นเส้น ห่อผักแล้วไปนึ่งนะคะ
ใช่
อืม อืม
แล้วก็มาใส่น้ำซุป
หลังจากเรากินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะไปอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ นี่นะคะเราก็จะเห็นกำแพงนะคะ โบราณโบราณ เนื่องจากนี่นะคะอยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัยแล้ว ซึ่งเรากำลังจะมุ่งหน้าไปอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ งั้นเราไปดูในอุทยานกันเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดพระศรีรัตน หา
มหาธาตุ
เลียงค่ะ
โอเคเรากำลังจะเข้ากำแพง ของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยแล้วนะคะ อันนี้ไปแล้วไป เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ข้างๆนี้เป็นก็เป็นกำแพงเมืองยาวเหยียดเลย อ่าดูฝั่งนี้เฮ้ย ฝั่งนี้เจอกำแพงอะไร นี่วัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนวัดอะไร อันนี้คือวัดนางพญา
นี่นะคะ ก็ที่วัดนางพญานะคะ ก็สวยมากค่ะ มีลายปูนปั้นด้วยนะคะ ก็ยังสวยอยู่ค่ะ
อืม อืม อืมยังมีลายสวยงามอยู่
ค่ะ แต่ก็เริ่มพังๆไปแล้วนะคะ เพราะว่า
ใช่
พังนานมากแล้วนะคะ
อืม
แล้วเขาก็สร้างหลังคาไว้กันน้ำนะคะ ถ้าน้ำโดนบ่อยๆ มันจะผุมากขึ้นค่ะ
อืม อ่า มุมสูงอะ
โอเค เราไปกันเลยนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ
โอ้ย
เราจะไปโรงแรมพักที่โรงแรมสุโขทัยเฮอริเทจ วันนี้คืนสุดท้ายที่สุโขทัยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ โอเค นี่นะคะ วัดนางพญากลับมาตรงนี้นะคะ
ตรงนี้จะให้ดูลายปูนปั้นยังมีอยู่สวยงามอยู่เลย
แต่ก็เริ่มพังแล้วนะคะ เพราะว่ามันหลายปีมากเลยค่ะ
อืม
โอเค นี่นะคะ วัดช้างล้อม เราเข้ามาที่เจดีย์กันนะคะ นี่เจดีย์นะคะ นี่แล้วก็จะมีช้างด้วยนะคะ นี่ช้างค่ะ
เขาบอกช้างล้อมรอบ ล้อมรอบวัดแล้วก็
ขนาดเท่าตัวจริง
ขนาดเท่าตัวจริง นี่มันจะมี อันนี้คือล้อมรอบแต่ว่ามีตัวหนึ่งตัวใหญ่นู่น ก็คือตรงฐานนะคะ เดี๋ยวไปเดินดูใกล้ๆก่อน ไปดูซิขนาดเท่าจริงไหม ขนาดเท่าตัวจริงแหละ นี่ไง ไหน นี่ไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะออกจากวัดช้างล้อมแล้ว ร้อนมาก
ต่อไปเราจะไปโรงแรมสุโขทัยเฮอริเทจค่ะ
สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่โรงแรมสุโขทัยเฮอริเทจ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราได้กลับมากินข้าวที่ห้องนะคะ เราสั่งเป็นปิ่นโตเซตมาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มีข้าวผัดสับปะรดนะคะ นี่ข้าวผัดสับปะรดค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี หมูนะคะ นี่ อันนี้เป็นผัดทะเลผงกะหรี่นะคะ ค่ะ แล้วก็มีปลานึ่งมะนาวค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาลวกจิ้มนะคะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ บ๊ายบาย
ยังเปียกๆอยู่เลยนะ
อืม
โอ๊ย ลากขาด
รอดไหมเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดชัยวัฒนารามแล้วนะคะ ไปดูข้างในกันเลยนะคะ